เฮ้ย ไลฟ์สดกันสนุกสนานมากข้างใน <laughs> โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยซอยนี้มีแต่ของสวยๆว่ะ นี่เนาะซอยมุมแดง
เอ้า เสื้อ
<laughs> เป็นแฟชั่น
อ๋อ
190สวยอ่ะ ซอยนี้ปังมากเลย <laughs> นี่ สวยดูข้างบน นี่ไง100 เดียวก็มี200ก็มี ทะลุไปซอยนรกได้หมด
แทบจะไม่มีคนเดินเฮ้ยร้านนี้ก็น่า
กว้างมากยาวมากเนาะ 50 บาท100งาม สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ถนน เพชรบุรีนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ซอยเพชรบุรี 19ก็จะเป็น มุมแดงพลาซ่านะวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเสื้อผ้า แล้วก็แฟชั่นล่าสุดเลย ซอยมุมแดงพลาซ่านะ นี่เพชรบุรี 19รถจะเยอะนิดนึง ไปดูกันเลย ข้างหน้าปากซอยก็จะเป็นนี่ห้างชิบูย่า
แล้วเราจะไปไหนกันเนี่ย
มุมแดงพลาซ่า โอ้เสื้อผ้าเยอะนะ
มุมแดง มันมีด้วยเหรอมุมแดง
นี่แต่มุมน้ำเงินเนี่ย แฮะ
อะไรของมึง
<laughs> นี่เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยสวยๆอย่างนั้นเลย
เรียบ
นี่ เสื้อหนาวสวยอ่ะ
เอ๊ะ
เนาะ เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะ คลิปนี้มีคนขอมาให้พามาดูซอยมุมแดง นี่
เฮ้ยเสื้อเด็ก เด็กหรือผู้ใหญ่วะ
สวย ฝั่งนู้นเป็นฝั่งชิบูย่า
อ๋อ
ยีนก็มีเสื้อยืด380
ไม่ใช่
กางเกง680โอ้ยชุดนี้150เอง ฮะ เฮ้ย ไลฟ์สดกันสนุกสนานมากข้างใน
เขาไม่คุยเข้ากล้องเข้าโทรศัพท์คนอื่นเขาบ้าง
<laughs> สุดยอดเลย
โอ้
ของเยอะ
ร้านนี้
เออสวยว่ะ
ไลฟ์สดกันดีดี น่าสนุก
ของสวยอยู่นะ นี่เนาะ เออ ดูดีนะ ของซอยนี้ เออเนาะ สวยจริง
ดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลย
เออ
ได้ออก
อืม แบบนี้ก็มี หนาวยัง
ไม่ร้อน
หนาวยัง ถ้าหนาวมาร้านนี้
ฮะ
ก็หนาวด้วย
ถามว่าอะไรนะ
หนาวยัง
แหงนมองดูบนฟ้าดูนะ
<laughs> โอ้ยกางเกงผู้หญิง ดีงามมากเลยอ่ะเออ
เฮ้ยสวย
มีหลายสีเนาะ
สีพื้น สีนั่นก็มีอะไรวะ เขาเรียกว่าสีอะไรนะ earth tone
เออ ยีน นี่ยังไม่ถึงซอยมุมแดงนะ ของเยอะขนาดนี้
เฮ้ยฟุ้งฟิ้งอีกแล้ว
เออ น่ารักกางเกงขาสั้นเนี่ย
จริงฟุ้งฟิ้ง
ไซส์ M
โอ้ยรถ
ไม่ได้บอกราคาไว้เนาะ รถเยอะมากทุกคน
ไหน
โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยซอยนี้มีแต่ของสวยๆว่ะ ดีงามมากเลย เนาะ
เลี้ยวซ้าย
นี่ เออ ฝั่งนู้นมียีนด้วยนะเกงยีน
ไฮโล
นี่ก็ยีน้
โอ ย
มีขาม้า มีขาดด้วย
กางเกงกับขาเขาถึงขายแพง
ทำยากนะ
แฟชั่น
ทำยากนะ
นี้เขาเป็นยังไง
ดู บรรยากาศ ฝั่งตรงข้ามก็มีของนะ รถเยอะจริง เมื่อตรงนี้200 บาท เซลล์ สวยนะ200เอง ลดราคา
ไม่ชอบ โอ้ยมะม่วงมัน
มาดูเสื้อผ้าไม่ได้ไปดูมะม่วง นี่ถึงแล้วซอยมุมแดง
โอ้ย
รถจอดอยู่หน้าปากซอย
น้ำตาลเปรี้ยว
นี่เนาะซอยมุมแดง นี่ เริ่มทางไหนดี
นี่เลยวะ นู่นซ้ายมือ แล้วค่อยวนขวา
เออเดี๋ยวค่อยออกทางนี้เนาะ200 150คนสวย
แต่น่าจะหมด
สวยเนี่ย ไปไหน สวยอ่ะ แต่มันยังไม่หนาวอ่ะ อืม เออเนาะ ของซอยนี้ดูดีจริงนี่ สีสันไงล่ะ
เนี่ยเสื้อข้างในออกแบบดีมาก
เนาะ สวย ผู้หญิงเยอะมาก
อืม
แล้วก็ดูดีด้วย
ทั้ง เสื้อ
<laughs> เป็นแฟชั่น
อ๋อ
เฮ้ย เสื้อหนาวมาเยอะนะ เข้าไปตามซอกได้นะ
ซอยหนึ่งเข้าไปว่า
ซอยหนึ่งเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง ไม่ค่อยมีราคาเนาะ สวย เขาไม่ได้ติดราคานะ เย็นสบาย เอวลอย ซันต้าซันตี อันนี้น่าจะเป็น ซอยอะไรวะซอย2เหรอ อุ๊ย190สวยอ่ะ
เริ่มไป นี่ไงมีติดป้าย
เออ มันมีบางร้านไง เนี่ยสวย
จะออกซอยนู้นมั้ยล่ะ หรือยังไงออกซอยนู้น
ทีละซอย เสื้อยืด75 บาท เฮ้ยสีดำนี่ก็สวย
เออ
หนา โอ้ยคนเยอะมาก คนเยอะอะ ซอยนี้ปังมากเลย <laughs> นี่ สวย ชอบไหม เสื้อหนาวอ่ะ
อืม
เออ
เข้าไปดู
อันนี้ซอย3อ๋อเขาก็นับไปทีละซอยเนาะ
เออ
อ๋อเหรอ
เออเสื้อดูเยอะ
น่ารัก ดูดีกว่าทางนู้นเนาะ
อืม
ดูข้างบนนี่ ดีมาก 250เสื้อยืดสวยว่ะ
อืม
เสื้อยืดข้างในนะ
มาดูมาโอ้เต็ม
คนเยอะซอยเป็นเล็กๆไง
2 7จ้า270ดีงาม
นี่
ครับผม
งานดีมากทุกคนในนี้ สวยอะ <laughs>
อาจจะมานาทีสุดท้าย100,000อะไรอย่างเงี้ยมีเวลาอีก
โอเค
ต้องมีมาสิ
มุมแดงพลาซ่า มันทะลุประตูน้ำได้ไหม
วนด้านนู้นมั้ง
เออ
ว่าไปเลยเจ้าชู้ก็ไม่ได้ว่ามันก็หรอก
10แล้ว
ฮะ ใช่เหรอ ไวจังวะ
เดินไปตั้งแต่ปากซอยเนาะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ สวย
อันนั้นสวย นี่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 ข้างลูกน้อง
เออ
สวยอยู่นะ
หาเชิ้ตดำอ่ะ
นี่ก็สวย
อยากได้เชิ้ต
นี่คือผ้าแฟชั่นเลย
เออ สวยนะล่ะ ไปดูทางนู้นกันบ้าง เนี่ยมีแต่งานดีๆทั้งนั้นเลย
อืม อืม
สวยมากเลย มุมแดงพลาซ่า นี่ไง100เดียวก็มี200ก็มี ตรงนี้ทะลุซอยนรก
ไปเปล่า
ยังไม่ไป โอ้ยเสื้อหนาว
ถ้าเดินออกไปรถจะติด
แน่นอน
ก็เดินทะลุ เข้าไปในซอย
โอ้ย ไปไม่ถูกกันนะเนี่ย โอ้ยคนเยอะมากเลย คนเยอะแต่ซอยมันเล็กๆไง
ทำได้อยู่แล้ว
งานเป็นไงล่ะ
โห
ทะลุไปซอยนรกได้หมด
แทบจะไม่มีคนเดินเฮ้ยร้านนี้ก็น่า
กว้างมากยาวมากเนอะ เออ
แต่ทางมันแคบ
ใช่
ซูมมันก็ได้ไหม
เนี่ย 100 เดียว
เฮ้ยร้อยเดียว
กระโปรง100เดียว150
งานอ่ะ นี่
ซอยมันเล็กไปสำหรับขนาดคนเดินขนาดเนี้ย
อืม
<laughs> อื้อหือ
นี่ซอยนี้น่าเดินสะดวก
เนอะ
โล่ง โอ้โห
ไปได้ไกลมาก50 บาท50 บาทก็มี สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห นิวพลาซ่า นี่ไง ทางนี้ที่เราจะไปซอยนรกออกไปซอยนรกได้ตรงมารวย ทะลุหากันหมดเลย งานดีว่ะซอยนี้ โอ้ยสวยมากเลย ก็มาดูเป็นไกด์เป็นตัวอย่างนะทุกคน ซอยมันแคบ อาจจะหยุดดูยากหน่อยหนึ่ง นี่ไปไหนนะอ๋อไปกรุงทองได้ด้วย ทะลุกรุงทองพลาซ่านี่ไง เออดีว่ะ ชุดนอน
เออเป็นชุดเลย
ชุดนอนแบรนด์ เฮ้ยเชิ้ต เชิ้ตสวยอะดู
เออ สองชุดก็น่าจะโอเค
เออ150เสื้อหนาวเสื้อกั๊ก
น่ารัก
ที่ไหน เหรอ
ข้างบนได้ด้วยเหรอ
เย่แล้วพวกเราเบอร์
แขนสั้นส่ง5ตัว110 บาท ก็ต้องซื้อ5ตัวเนาะ
อืม
สวยข้างในสวย อันนี้100 50 บาท100ไม่เดียว คนเยอะมากอันนี้กางเกง โอ้โหเกงผู้หญิงเยอะแยะเลย
หอมมาก ข้าวมันเป็นไร
นี่ขาสั้นก็มี สวย จะบอกว่าคนเยอะมากนี่วันธรรมดาเลยเนี่ย
ไปเลือกแวะชมก่อนได้นะคะ
ห้องพิทักษ์พลาซ่า <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ น่ารักอ่ะเอวลอย น้องแมวน้องหมา ก็ทะลุไปได้เยอะมากเลย ต้องมีเวลามาเดินเนาะ หน้าหนาว
เดือนสิงหา
เออ คนเยอะจริง เนาะ ต้องซื้อหลายตัว สวย ของเยอะ ก็ยืด ดูข้างนอกเหมือนจะเป็นแบบซอยเล็กๆแต่มันทะลุไปได้เยอะมากเลย งาม ร้านนี้ของสวย กางเกง บอดี้สูทก็มีนู่น
ชื่อร้านหรือชื่ออะไร
ชื่อร้าน ดีงามมากซอยนี้ ประมาณนี้เนาะทุกคนซอยมุมแดงพลาซ่า มีคนขอมาก็เลยพามาดู ข้างนอก ของเยอะสวยด้วยว่างๆก็มาเดินกันได้ ประมาณนี้ ลากันตรงนี้แหละ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ